Hi สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในวันนี้เรากลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยค่ะ จากครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ teacher ได้อธิบายส่วนประกอบของพืชค่ะ ในส่วนของรากแล้วก็ลำต้นไปใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ teacher จะพานักเรียนเข้าสู่กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมที่ 1 ก็คือ การทดลองค่ะ การทดลองการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืช จุดประสงค์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือสังเกตและอธิบายการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของรากและลำต้นของพืชได้ค่ะ ระบุปัญหาค่ะ การระบุปัญหาก็คือการตั้งข้อสงสัยหรือว่าตั้งข้อสังเกต ซึ่งข้อสงสัยของเราในครั้งนี้ก็คือ พืชลำเลียงน้ำและแร่ธาตุได้อย่างไร สมมติฐานค่ะ ในส่วนสมมติฐานนี้นะคะ เป็นการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้าค่ะ ซึ่งการคาดคะเนก็คือ พืชลำเลียงน้ำและแร่ธาตุผ่านทางท่อลำเลียงน้ำและอาหารที่อยู่ในราก อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องใช้นะคะ 1. ผักกาดขาวค่ะ 2. ภาชนะใส 1 ใบ อาจจะเป็นแก้วพลาสติกก็ได้นะคะนักเรียน 3. ค่ะ สีผสมอาหารสีใดก็ได้ 1 ถุงจะเป็นชนิดผงหรือว่าชนิดน้ำก็ได้นะคะนักเรียน สุดท้ายค่ะ 4 น้ำเปล่านั่นเอง ขั้นตอนในการทำนะคะ 1 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เทน้ำเนี่ยลงใส่ภาชนะใส จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเทสีผสมอาหารลงไปในแก้ว แล้วก็คนสีผสมอาหารนะคะ ให้ละลาย 2 ค่ะ ให้นักเรียนล้างผักกาดให้สะอาด แล้วสังเกตลักษณะภายนอกค่ะ หลังจากล้างเสร็จนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง สีของใบ สีของลำต้นค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ นำลำต้นผักกาดนะคะ จุ่มลงในภาชนะใสที่มีน้ำสีผสมอาหารผสมอยู่ค่ะ จากนั้นนำไปตั้งทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วให้นักเรียนสังเกตลำต้นและใบของผักกาดค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนบันทึกผลค่ะ เดี๋ยว teacher จะมีวิดีโอคลิปนะคะ ในขั้นตอนการทำการทดลองค่ะ
อันดับแรกนะครับ เราก็นำแก้วทั้ง 3 ใบมานะครับ ก็ใส่น้ำไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับเดี๋ยวเวลาเราใส่ผักกาดเข้าไปเนี่ยน้ำมันจะกระเฉาะออกมานะครับ
Okay.
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไป สีละแก้วเลยนะครับ ใส่ให้หมดเลยนะครับ โหไม่มองแก้วเลย มองแต่กล้อง สีสันสวยงามนะครับ อันนี้สีม่วงนะครับเราก็ใช้ช้อนคนนะครับ เพื่อให้สีมันไม่ตกไปอยู่ในก้นแก้วนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็เด็ดผักกาด ที่คิดว่า สามารถที่จะเข้าไปในแก้วที่เราเตรียมมาได้นะครับ อันไหนใหญ่ๆอันไหนไม่สวยเด็ดออกไปเลย อันที่แบบว่า ใส่ไปในแก้วเราได้ใส่ไปเลยนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้การทดลองของเรานะครับต้องใช้เวลา1คืนนะครับเพื่อที่เราจะสามารถเห็น ผักกาดเปลี่ยนสีได้นะครับเหลือเวลาอีก1คืน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง
Approximately 10 hours later.
ตอนนี้นะครับเราก็ จะมาดูกันครับว่าผักกาด มีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
หลังจากดูวิดีโอคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาสรุปผลการทดลองกันค่ะ จากการทดลองนะคะ เรื่องการลำเลียงน้ำและอาหารของพืชค่ะ พบว่าพืชลำเลียงน้ำและแร่ธาตุและอาหารผ่านทางรากและลำต้น โดยจะผ่านทางมัดท่อลำเลียงอยู่ภายในรากและลำต้นนะคะ สังเกตได้จากสีที่ขึ้นมาบนลำต้นของผักกาดขาวได้เลย จากรูปภาพนะคะ รูปภาพที่ teacher เอามานะคะ เป็นรูปภาพตัดขวางด้านตัดขวางของลำต้นนะคะ นักเรียน ภาพที่เอามานะคะ เป็นภาพถ่ายจากกล้องจุลทรรศน์ค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ จุดแดงๆ จุดแดงๆค่ะ อันนั้นคือท่อกลุ่มท่อลำเลียงน้ำและอาหารนะคะ เห็นไหมคะว่าลักษณะของสีจะเปลี่ยนไป อันนี้เป็นสีผสมอาหารสีแดงนะคะ ก็เลยทำให้ท่อลำเลียงน้ำและอาหารนะคะ กลายเป็นสีแดงไปด้วย ถ้านักเรียนอยากดูภาพแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถใช้แว่นขยายค่ะ ส่องดูแทนได้นะคะ แต่ว่าภาพเนี่ยอาจจะไม่ชัดเท่ากับใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องดูนะคะ กิจกรรมในวันนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยที่ตั้งใจฟังนะคะ